ตอนนี้เรามีเงิน ในบัญชี ibaht แล้วนะครับ ทีนี้ เราจะมาเติมเข้าเกมไง เราก็เข้ามาที่ เว็บหลักก่อนเลยนะครับ seiyaonline.in.th นะครับเว็บหลักของเกมนะครับ แล้วก็มีส่วนของเติมเงินอยู่ตรงนี้ อีกเลย กรอก ID แล้วก็วิธีกรอกก็คือกรอก ID ผมลงไปนะครับ แล้วก็เติมเงินให้ผมด้วยไม่ใช่ ID แล้วก็รหัส มีรหัสยืนยัน เรียบร้อย ทีนี้ก็เข้าสู่ หน้าว่าเราจะเติมเงินเข้าสู่ เกมอะไรโดยตรงนะครับ เราก็เลือกเลย เราเติมเงินผ่านระบบอะไร เติมโดยตรงผ่าน ibaht นะครับ เมื่อกี้ เข้ามาปุ๊บเขาก็จะมีให้เลือก เซิร์ฟเวอร์ นะครับ วิธีการชำระเงิน ด้วย ibaht สกุลเงินก็เป็นบาท จำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับ 1,000 เราก็ได้ 2,000 coin นะครับ เพราะว่า1 บาทเท่ากับ2 coin ลองดูครับ ยืนยัน กดยืนยันเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเติมเงิน ibaht นะครับ ปึ๊บ ก็ขึ้นหน้าที่เป็นให้ใส่ ID กับ Password นะครับ เราก็ใส่ ID กับ Password ของเรา ของ ibaht นะครับ ไม่ใช่ของเกม เพราะของเกมเมื่อกี้เราเข้ามาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเอาเงิน ibaht มาจ่ายให้กับ ตัวเกม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องเข้า ID ของ ibaht เพื่อเอาเงินใน ibaht ไปจ่ายให้ตัวเกม ครับ มีรหัสยืนยันด้วย ถูกปะวะ ตอนนี้ตาเริ่มเบลอครับ ชำระ รายการของท่านสำเร็จแล้วขอบคุณที่ใช้บริการปุ๊บมี SMS เข้ามาอีก อันนี้เป็น SMS ของ ibaht นะครับ ibaht ส่งแจ้งมาว่าท่านได้ชำระเงินผ่านบัตร ibaht จำนวนเงิน 1,000 บาท ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ เรียบร้อย รายการดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยยอดคงเหลือในบัตร โอเค เสร็จสิ้น จบครับ